ต่อไปเป็นพลังงาน ราศีมีนนะครับ ราศีมีนเนาะ และพลังงานราศีมีนนะครับผม <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT หมอปองนะฮะ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์นะฮะ รวมทั้งลัคนาอยู่ในราศีมีนนะครับ แจ๋บ่นอะไรไม่รู้ โดนชิงมุกชิงมุก โอเค อ่ะ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวพุธ ดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนนะครับผม ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง MORPONG 111 นะครับผม สมัครสมาชิกได้นะฮะ ถ้าคุณไม่ลำบากนะครับผม ไม่วิบัติทักแอดมินนะครับผม อย่าไปถามแอดมินนะ แอดมินเขาทำหน้าที่แอดมินจริงๆอ่ะ จองคิวเท่านั้น เขาจะรู้คิว อย่ามาถามหมอปองเรื่องคิวนะฮะ เพราะว่าผมไม่รู้ต้องไปถามน้องแอดมิน <laughs> ถามให้ถูกคนนะ โอเค ถามให้ถูกเรื่อง ถามให้ถูกคนนะครับ โอเค มีนนะฮะ มีน จริงๆมีนต้องระวังตัวครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยดาวจะไปกองอยู่ในราศีมีน โอเค ช่วงนี้นะฮะ จะมีปัญหานะครับผม ไม่ว่าจะในเรื่องของ น้ำประปานะครับผมเนาะท่อประปารั่ว ท่อประปาแตก เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ราศีมีนนะครับผม เนปจูน in Pisces แล้วก็ Mercury เนี่ยก็อยู่ในราศีมีน เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาเรื่องนี้ รวมทั้งเตือนเตือนเตือน อันนี้โบนัสนะเนี่ย มีนโชคดี ให้มีนเยอะๆ รักมีน เพราะว่ามีนอดทนรอนะฮะ มีนอดทนรอจริงๆ มาท้ายสุดเนี่ย มีนอดทนรอ ให้ love ให้ love love ราศีมีนทุกคนนะครับผม love ราศีอื่นด้วยนะ แต่ love ราศีมีนนี่ทำแบบนี้อันเดียวนะ ไม่เชื่อลองไปดูคลิปอื่นได้ love love โอเคปะ จะเตือนก็คือ <coughs> ช่วงนี้นะครับผม เนปจูนเนี่ย ดาวเนปจูนเนี่ยเข้าไปอยู่ในราศีมีนแบบเต็มดวงบวกกับดาวพุธนะฮะ เรื่องของ connection problem เรื่องของเนี่ย อย่าง ปกติเลยเนี่ย มันไม่เคยมีปัญหาอะไร อาจจะมีปัญหาเรื่องเทคโนโลยี เรื่องของอินเทอร์เน็ต เรื่องของแท็บเล็ต เรื่องของโทรศัพท์ เรื่องของกล้อง เรื่องของอะไรสักอย่าง What do you mean คนละมีนแล้ว <laughs> ว่าแจ๋เล่นเล่น <laughs> โอเค อ่ะ เข้าเรื่องนะครับ ด้วยพลังงาน เดี๋ยวเปิด PICKADECK ก่อน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ PICKADECK Five of Pentacles นะฮะพลังงานจากอดีต Five of Pentacles Six of Wands Queen of Wands ไงเป็นเรื่องพลังงานของการเงินเยอะอ่ะไม่ได้กังวลเรื่องของคู่เหรอ อะไรนะ ไม่ได้กังวลเรื่องคู่ใช่ไหมโอเคเกิด ไอเราก็นึกว่าจะมีอะไรส่วนใหญ่กำลังวุ่นอยู่เหรอ วุ่นจริงๆ Five of Pentacles Six of Wands ผมรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าการเงินมันตึงมือนิดหนึ่งนะฮะ การเงินอาจจะตึงมือ จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดการในอดีตมันอาจจะมีปัญหาสักเล็กน้อยด้วยพลังงานของ Five of Pentacles Five of Pentacles พลังงาน Five of Pentacles นะฮะ บางอย่างมันคือคุณรู้สึกว่ามันอาจจะตึงมือนะอันหนึ่งผมมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่คุณเขาเรียกอะไร คุณอาจจะต้องใช้ ความอดทนนิดหนึ่งเพื่อที่จะก้าวข้ามสถานการณ์ตรงนี้ ผมรู้สึกว่าความพยายามหลายๆอย่างของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันจะ ยังไม่ได้ผลตอบแทนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณอาจจะต้อง อดทนรอนะสิ่งที่คุณลงทุนไปแล้วสิ่งที่คุณพยายามทำไปแล้วเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ คุณจำเป็นจะต้อง ลอง มองหา ถ้าคุณสมมุติว่าคุณพึ่งพา อะไรทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะครับผม ทางใดทางหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องหาโอกาสเพิ่มเติมหาช่องทางเพิ่มเติมนะหาทางเหมือน backup นะฮะเหมือนกับ ทางออกอันอื่นเพราะว่าผมรู้สึกด้วยว่าพลังงานของ Five of Pentacles เนี่ยไม่ว่าจะหันไปทางไหนคุณก็อาจจะไม่เจอใครในช่วงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็อาจจะฝืดอาจจะตึงนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะครับผมการใช้จ่ายอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่นะฮะให้ เขาเรียกอะไรให้เลื่อนไปก่อนนะฮะผมรู้สึกว่า ในช่วงนี้ยังไม่เหมาะในการใช้จ่ายอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่นะครับSix of Wands Six of Wands to Queen of Wands ช่วงนี้นะฮะตั้งหน้าตั้งตาทำงานไปนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันเหมือนกับมันมีพลังงาน Queen of Wands คอยสนับสนุนผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณถูกพิจารณาคุณถูกเพ่งเล็งนะคุณคือ มันมีความคลุมเครือในสถานการณ์ของคุณเหมือนกับสิ่งที่คุณทำยังไม่ปรากฏผลพอนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำไปอ่ะมันไม่ work หรือว่าสิ่งที่คุณทำไปมันยังไม่ตรงเป้าแต่จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นลักษณะที่มีคนกำลังจับตาคุณอยู่นะฮะ มีคนกำลังจับตาคุณอยู่แล้วคุณนี่คือโอกาสที่ดีที่คุณจะแสดงศักยภาพของคุณนะครับแน่นอนแหละถ้าใครดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนเนี่ยคุณจะรู้สึก โลเลโลเลเอายังไงดีตรงนี้ก็ ทำได้มั้งตรงนี้ก็ทำได้มั้งปฏิเสธไม่เป็นนะฮะดาวศุกร์อยู่ในราศีมีนลัคนาราศีมีนโลเลโลเลตัดสินใจเอายังไงดีอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบอันนั้นก็ชอบนะ หรือว่า จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าไอ้การ ที่มันฝืดเคืองหรือขาดแคลนเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มีทางเลือกนะฮะมีโอกาสเข้ามาแต่คุณยังไม่ตัดสินใจนั่นเองผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรอ่ะ คุณอยากได้อันนี้คุณอยากได้อันนี้และคุณอยากได้อันนี้ <laughs> คุณก็เลยยังไม่รู้ว่าคุณจะต้องตัดสินใจยังไง Five of Pentacles นะฮะคำแนะนำของผมก็คือ ต้องตัดสินใจนะฮะถึงแม้ว่าบางอย่างมันอาจจะ ไม่เต็มร้อยก็ไม่เป็นไรนะฮะ ดีกว่าคุณ ไม่ตัดสินใจและได้ 0% โอเคไหมฮะ Queen of Wands Queen of Cups ไม่ต้องห่วงนะผมคิดว่าคุณต้องตัดสินใจเลยนะฮะ คุณต้องตัดสินใจทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้อย่าปล่อยให้ค้างๆคาๆนะฮะ เพราะว่าคุณจะพลาดโอกาสแล้วนะฮะด้วยพลังงาน Queen of Cups Queen of Cups เนี่ยเป็นพลังงานที่เขาเปิดให้ก็จริงแต่เปิดให้ในช่วงเวลานะครับถ้าคุณตัดสินใจช้าเนี่ยคุณพลาดโอกาสทันทีนะฮะ ไม่มีใครคือ ราชินีอ่ะนะฮะ Queen อ่ะ เขาไม่รอคุณหรอก ใช่ป่ะเขาไม่รอคุณหรอกเพราะว่าตัวเลือกเขามีเยอะแยะนะครับ เนาะ ก็มีตัวเลือกเยอะแยะเพราะฉะนั้น ตัดสินใจนะโอเคคราวนี้พลังงานในปัจจุบันเฮ้ยขึ้นทั้ง Queen ทั้ง The Emperor The Emperor นะครับ <clears throat> The Emperor Knight of Wands The Emperor Knight of Wands โอเค ผมเห็นโอกาสที่จะเข้ามา อันนึงเนี่ยคือถ้าเป็นความสัมพันธ์คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทรงคุณวุฒินะฮะค่อนข้างที่จะเป็นคนมีคุณวุฒิ เป็นคนที่คุณรู้จักดีเป็นคนที่คุณแบบ ให้ความเชื่อถือนะฮะให้การนับถือด้วยพลังงานของ The Emperor หรือไพ่จักรพรรดิ นะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เข้ามาหาคุณนะครับผม Knight of Wands คนนี้จะเป็นคนหนุ่มนะฮะ คนนี้จะเป็นคนสาว ลืมไป มัวแต่เอาใจสาวๆในช่องนี้เนาะ มีหนุ่มๆด้วยนะ โอเคปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นพลังงานสาวๆนะฮะอ้อๆ <laughs> พูดสาวๆแล้วมันเฮ้ยเฮ้ย นะฮะ Knight of Wands นะฮะ ผมรู้สึกว่า มี2 choice เข้ามาแหละ มี2 choice เข้ามาพร้อมกัน คุณจะตัดสินยังไง นี่คือการตัดสินของคุณนะฮะ The Rise นะครับ New Born New Beginning นะฮะ สถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่คุณรอในปัจจุบันเนี่ยพลังงานมันช่วย support คุณแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่คุณผ่านสภาวะยากลำบากมาเรียบร้อยแล้วเนาะ คุณเตรียมรับความสำเร็จนะฮะเพราะว่าความสำเร็จมันมาทั้งสองทาง มันมาทั้งพลังงานของ The Emperor ตรงนี้ แล้วมันมาทั้ง Knight of Wands คือเป็นพลังงานของ คนที่มีคุณวุฒิและมันมีพลังงานของคนที่เหมือนกับเป็น รุ่นใหม่ไฟแรง ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นงานเนี่ยจะมี2 job เข้ามา job หนึ่งเนี่ยจะเป็นงานที่เหมือนกับ งานต้องใช้ประสบการณ์สูงๆกับอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นงานที่ต้องใช้พลังสูงก็ขึ้นอยู่กับคุณนะฮะเพราะว่าช่องนี้เนี่ยประชากรก็มีตั้งแต่อายุ 18 ไปจนถึง 60 กว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูครับว่าอันไหนเหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด แต่มันจะมีเข้ามา2นะครับผม แล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกนะฮะด้วยพลังงานของ Arise นะฮะ New Beginning เริ่มต้นขึ้นแล้ว และ Pagan Cats นะฮะ Pagan Cats เนี่ย เป็นพลังงานที่เขาบอกว่าอะไรเอ่ย The Judgment นะครับผม The Judgment คุณต้องตัดสินใจนะครับ The Judgment คุณจะเปิดรับอันไหนคุณต้องตัดสินใจนะฮะโอกาสมันเข้ามานะฮะ โอ้ โอเคเลย พลังงานในอนาคตอันใกล้นะครับผมThe Chariot The Devil The Chariot The Devil คุณจะต้อง break habits นะฮะ break the habits คือคุณต้องเหมือนกับอะไรที่เป็น routine อะไรที่เป็นเหมือนกับคุณทำ 9 to 5 แบบ9โมง5โมงเย็น9โมง5โมงเย็นอะไรที่คุณทำเป็นกิจวัตรเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณจะต้องเปลี่ยน ไม่ละคุณต้องปรับตัวและลุกขึ้นมาเป็นตัว new you หรือว่าเขาเรียกอะไรตัวคุณคนใหม่ ในร่างเดิมนะตัวคุณคนใหม่ในร่างเดิม ผมรู้สึกว่า The Chariot The Devil เนี่ยคือคุณต้อง breaking habits คือคุณต้องตัดนิสัยอะไรบางอย่าง คุณจะต้องทำอะไรที่แตกต่างออกไปจากกิจวัตรของคุณ คุณจะต้องทำอะไรที่มันท้าทายนะฮะซึ่ง ถามว่ามีนชอบแบบนั้นไหม ไม่ชอบ คุณเป็นคน ธาตุน้ำใช่ไหมมีน โดยเฉพาะถ้าใครดาวศุกร์อยู่ในมีนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่ชอบเป็นผู้นำไม่ชอบเป็นคนเลือก ชอบเป็นผู้ตามนะ เวลาเขาถามว่าเอ๊ะ สมมติมีน สมมุติว่าเมธถามเมธถามเมธเมธมีนมีนกินอะไรเนี่ย แล้วแต่เมธเลย <laughs> สิงห์ถามมา สิงห์สิงห์มีนกินอะไร ไม่ได้คำตอบสักที แล้วแต่สิงห์เลยหรือว่าแล้วแต่เมธกับสิงห์เลย แล้วถ้ามีพฤษภเข้ามาก็แล้วแต่เมธแล้วแต่สิงห์แล้วแต่พฤษภแล้วถ้ามีเมถุนเข้ามาก็แล้วแต่มีคือเฮ้ยไม่ตัดสินใจเองสักที เพราะฉะนั้นถามไปก็ป่วยการ เพราะฉะนั้นเนี่ย The Chair of the Devil คุณต้อง breaking habits เป็นลักษณะที่คุณ คือคุณต้องลุกขึ้นมาตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะฮะมีนแบบนี้นะ อะไรนะเมธเลือกเองว่าแล้วว่าแล้ว <laughs> เมธเลือกเอง โอเคThe Devil แล้วก็ Four of Cups เห็นไหม ตามใจคนอื่นเกิน ตามใจตัวเองบ้างนะครับ ด้วยพลังงาน Four of Cups คือคุณต้องเลือกเองบ้าง อย่าให้แล้วแต่คนอื่นนะชีวิตคุณเองเนาะมีนเนาะลุกขึ้นมาสำหรับใครที่ถ้าเป็นมีนแล้วบอกว่าเอ้ยตัดสินใจเอง แน่นอนคุณไม่ใช่มีนแน่นอนครับผม แล้วจะรู้ได้ยังไงนะครับ ปรึกษาส่วนตัวหมอปองได้เลยนะฮะ <laughs> เพราะย้ำนะฮะ เพราะคนหนึ่งคน ไม่ได้มีดาวที่กำหนดอยู่ในแค่ราศีเดียว ไม่ใช่ครับเนาะโอเคไหมชี้กล้องนี้บ้าง เพราะคนหนึ่งคนไม่ได้มีแค่หนึ่งราศีนะครับ นี่ <laughs> เดี๋ยวชี้แต่กล้องไลฟ์ Two of Pentacles โอเค เข้าใจ busy busy ยุ่งนะ ต้องเลือกนะ ต้องเลือกนะ ยุ่งนะ เข้าใจนะ เลือกนะ ยุ่งนะ นะ breaking habits นะ คุณอย่าติดกับ เขาเรียกอะไร routine ตรงนี้ คุณอย่าติดกับ routine อ้าวไอ้นี่ไม่เห็น กล้องไลฟ์ไม่เห็น เนี่ย คุณอย่าติดกับ routine ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำสิ่งใหม่ เป็นจุดที่คุณต้องเริ่มอะไรใหม่ๆนะฮะ เป็น new beginning แล้วเนี่ย ด้วยพลังงานของ คือจริงๆ อันนี้คือ erase นะฮะ นี่คือพลังงาน new beginning เลย เริ่มต้นเลยนะฮะ เป็นจุดที่ดีที่คุณจะเริ่มต้น โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์และเรื่องของการงาน เริ่มต้นจากหนึ่งเลยนะครับ โอเค และนี่คือพลังงานของราศีมีนนะ Pisces ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับ MORPONG 111 กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดนะครับผม ไลฟ์เนี่ยคุณก็เข้าไปดูได้นะฮะ2 ทุ่มนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะโชคดีเทวารักษ์